น้ำบ่บ่เห็นแล้วของผู้หนึงอย่างผู้หนึงหา
เห็น
ก็ล้างยังมะเขือเทศ
สร้างลาเอามาเตะสัมปทานเอามาเขาตีหาหน่วย
มันจะอยากไปว่าเอาดอกว่าซั่น
ตาพญาจอยหลายพญาจอยเขาเงินพญาจอย
บัตรผ่านก็ว่าแววสแกนน่ะบ่เป็นอัน
พญาจอยบัตรสวัสดิการได้แล้วเรื่องตัวนี้ยังได้หลายบัดนี้บ่เอาพญาจอยมีเฮ็ด
ทำไมว่ากันเสีย
อือ
มึงอยู่อะไรที่
เงินหมื่น
เอาไปแล้ว
สามร้อยเอาหลุดแล้วค่าที่
โอ้ยยังไม่นั่ง
ค่าน้ำปลาค่าชูรส
โอ้ยแกงเฮ็ด
ตำเลยตำเอาไปตำซะก่อนนี่
ไม่ยังยับบ้านไหน
เพื่อนตัวไผไหนเว้ย
มุ้ยไผยังมาพ่อใหญ่กระตัดหมดซ้ำเจ้านี่ล่ะ
เออมายังยามตัวให้นั่ง
บอกกับแม่ไปโบหวานบอกกับยายน้องพ่อใหญ่ขี้ยายบอกบอก
ไผ
นั่นเราก็บ่ได้ชักคน
โอ้ย
ไม่ใช่หวดหนึ่งเฮ็ดเจ้าตัวไหนข่อยสิเอาหนึ่งเมื่อน้ำข่อยสิข้างอันนี้
ตัวอยู่กลางน่ะตัวกลาง
ตัวนี้บอกมา
เออ
บอกเลย
เออ
นี่ไงบอก
เอ็มที่เอามาพาเขาไปเฮ็ดแล้วเขาอยากได้เงินเพิ่มจะให้เพิ่ม
ตนเอ็มบ่ได้สอบหรอกเอ็มวันจันทร์
จะให้ห้าจะให้ห้าพัน
ให้คนภาพไปก็ได้ใกล้
นั่นนั่นนั่นเพราะว่าอายุต้องมีผู้อาสา
คอยสิเสียเวลาขนาดคอยปานคอยเสียเวลาขายน้ำด้วยเหรอ
ไม่นั่งอยู่ห่าง
คอยไปเดียวเนี่ย
โอ้ยยามเขาก็อยู่ห่างเขาก็จับ
ไป
มันยามได้ตำรวจได้ออม
ไปก็บ่จัก
เอาลูกเอาจานออกมาเมื่อกี้ทำให้แล้ว
ไปก็บ่จักเสือแล้วไม่คือหาบอกจ้องเลยนะ
มันได้อ้าวต้องให้มันต้องสิจัดการ
โยมมันก็โอนไปอยู่ได้พี่โยมของทหารมันก็โอนไปหา
โอนค่อยก็ทำมัน